สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องมหาภารตะค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะพูดถึงบับที่ 17 นะคะ ซึ่งเป็นบับที่มีชื่อว่ามหาปรัสถานิกบรรพนะคะ ซึ่งเป็นบับแห่งการผจญภัยค่ะ และบับนี้นะคะเชื่อว่าเป็นบับที่สั้นที่สุดของมหาภารตะแล้วนะคะ มีเนื้อหาทั้งหมด 3 ตอนด้วยกันเท่านั้นนะคะ เป็นเรื่องที่สั้นจริงๆนะคะใน ทั้ง 18 บับที่ผ่านมานะคะ เริ่มแรกนะคะ เริ่มจากที่อรชุนนะคะ ได้กลับจากนครเมือง เทวารกานะคะ ซึ่งเป็นเมืองของพระกฤษณะนั่นเองค่ะ ซึ่ง อรชุนนะคะก็ได้ไปช่วยพระกฤษณะนะคะในการกอบกู้เมืองเอกนะคะ กอบกู้เมืองช่วยกันกอบกู้เมืองของตัวเองนะคะ แต่ว่าก็ช่วยไม่สำเร็จนะคะ ก็ทำให้ ได้เสียเกิดความหายนะ แล้วก็เกิดความ พังพินาศของเมืองเทวารกานะคะ และก็ได้ทูลอีกว่าพระกฤษณะนะคะได้สิ้นพระชนม์ด้วย ศร ที่พราหมณ์นะคะได้ยิงใส่นะคะทำให้พระกฤษณะนะคะได้สิ้นพระชนม์นะคะ เมื่อยุธิษฐิระนะคะได้ฟังที่นั้นก็รู้สึกสลดใจโศกเศร้านะคะ เพราะว่าพระกฤษณะนะคะก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเหล่าปานทบอย่างมากนะคะ อย่างเช่นสงครามที่ผ่านมานะคะ สงครามทุ่ง กุรุเกษตรนะคะ ก็ได้มีความสัมพันธ์ในการช่วยเหลือในการทำสงครามของปานทบเช่น และ ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ทำให้ยุธิษฐิระนะคะ ก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจเหมือนกันนะคะกับการจากไปของลุงและน้าของเขานะคะ และ ยังต้องสูญเสียมารดาของตัวเองไปด้วย สาเหตุจากที่มารดาเสียนะคะ ก็เพราะว่า มารดานะคะได้ถูกไฟครอบในขณะที่ ท่านเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ ยุธิษฐิระนะคะก็รู้สึกหดหู่โศกเศร้ารู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์วิปโยคเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดแบบไม่เกิดความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ ยุธิษฐิระนะคะก็เลยมีความคิดนะคะที่จะสละ ราชสมบัตินะคะ คิดว่าถ้าครองราชย์ไปก็ไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่า ความโศกเศร้าก็มันเยอะเหลือเกินนะคะบอก ไม่มีความแน่นอนในชีวิตนะคะ เขาเลยคิดว่าจะสละราชสมบัตินะคะ เมื่อเขาคิดได้อย่างนั้นนะคะ เขาก็เลยสละราชสมบัติจริงๆค่ะ และเขาก็ยกราชสมบัตินี้นะคะ ให้กับปรีกสิทธิ์ ซึ่งปรีกสิทธิ์นะคะก็เป็นหลานชาย ของอรชุนนะคะก็คือปิกสิทธิ์นะคะก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนยุธิธิระนะคะเพราะว่ายุธิธิระก็ได้สละราชสมบัติไปใช่ไหมคะ และเขานะคะก็ยังให้ปรีกสิทธิ์นะคะเป็นเจ้าเมืองของ นคร หัตตินาปุระและก็ นครอินทรปัตนะคะให้เป็นเจ้าเมืองแล้วก็ให้ยุยุสุนะคะเป็นที่ปรึกษาของปรีกสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะเหล่าพี่น้องปานทบทั้ง5นะคะก็ได้ละทางโลกนะคะเพื่อจะไปทางธรรม ในครั้งนี้นะคะก็มีเทราปตีนะคะติดตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสุนัขนะคะตัวหนึ่งนะคะที่ตามไปด้วยเช่นกันนะคะก็เลยรวมกันเป็น7นะคะที่จะได้ละทางโลกแล้วก็ไปทางธรรม แล้วก็ ท่านเนี่ยมีเป้าหมายที่จะไปถึง เขาหิมาลัยนะคะก็คือไปแห่งสวนสวรรค์ที่พระอินทร์ทรงอยู่ที่นั่นนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะเขาเนี่ยได้เริ่มจากทางทิศตะวันออกของมหาประตะประเทศนะคะแล้วก็ไปทางทิศใต้และไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้และก็วนกลับไปทางทิศใต้เช่นเดิมนะคะ ซึ่งวนกลับมาทางทิศใต้เนี่ยก็เป็นที่ตั้งของเมืองเทวารกานะคะซึ่งเป็นเมืองของพระกฤษณะนะคะที่ได้ล่มจมไปลงในทะเลเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้นะคะก็เห็นแต่เพียงแค่ซากของเมืองนั้นนะคะก็เห็นยอดปราสาทอะไรประมาณนี้ค่ะและเขานะคะก็ได้มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือต่อนะคะเพื่อที่จะปีนเขาเพื่อขึ้นไปบนเขาหิมาลัยนะคะ หลังจากนั้นนะคะพวกเขาเนี่ยก็ได้ปีนกันไปนะคะก็มีคนล้ม ลงมาจากเขานะคะก็ จนเหลือเพียงแค่ยุธิธิระนะคะสาเหตุของ ที่คนที่เหลือที่ตามยุธิธิระไปด้วยเนี่ยที่ได้ล้มตกลงมาจากเขานะคะเพราะสาเหตุที่ว่าความโลภและ ความบาปในกายในใจของตัวของแต่ละคนนะคะคนแรกนะคะที่ได้หล่นลงไปก็คือนางเทรปตีนะคะคือคนผู้นี้นะคะมีความรักคน รักที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะก็คือรักอรชุนมากกว่าคนอื่นค่ะและคนที่สองนะคะก็คือสหเทพค่ะสหเทพนะคะมีความคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดฉลาดที่สุดนะคะก็เลยตกลงไปค่ะ คนที่สามนะคะก็คือกุลค่ะนกุลนะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยหล่อที่สุดนะคะ เป็นความคิดที่เข้าข้างตัวเองมากเกินไปนะคะ ต่อไปค่ะอรชุนนะคะก็คิดว่าตัวเองเนี่ยยิงธนูเก่งที่สุดนะคะเขาก็เลยตกลงไปเช่นเดียวกันค่ะภีมะนะคะก็ ตกลงมาเพราะว่าความตะกะของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ ก็ ทุกอย่างนะคะมันเกิดจากความโลภความบาปนะคะความอยากของตัวของแต่ละคนนะคะทำให้เหลือแต่ยุทธิธีระนะคะที่สามารถขึ้นไปบนเขา หิมาลัยได้นะคะและเมื่อขึ้นไปนะคะก็ มีพระอินทร์นะคะที่รอยืนรับอยู่นะคะและก็พระอินทร์นะคะได้บอกกับ ยุทธิธีระว่า ถ้าเจ้าจะขึ้นไปบนสวรรค์เนี่ยเจ้าอ่ะต้องทิ้งหมาสุนัขตัวนี้ไว้ที่นี่ ยุทธิธีระนะคะก็หันไปเห็นว่าสุนัขตัวนี้ยังตาม ตนมานะคะ ก็เลยบอกพระอินทร์ว่า จะให้ข้าทิ้งเจ้าสุนัขตัวนี้ไปได้อย่างไรในเมื่อ มันเนี่ยตามยุทธิธีระมาถึงตรงนี้ก็คิดว่า มันนะคะเป็นสหายคนที่ซื่อสัตย์ที่สุด สำหรับยุทธิธีระนะคะเขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นถ้าเขาจะขึ้นสวรรค์เขาก็ต้องพาหมาไว้ด้วยถ้าสมมติว่าเขาต้องปล่อยสุนัขนี้ไว้อะค่ะ เขาก็จะไม่ขึ้นสวรรค์เพราะว่าเขา ต้องการให้สุนัขตัวนี้ไปด้วยกับเขาเพราะคิดว่าเป็นสหายคนที่สนิทนะคะที่สุดแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะ พระอินทร์ก็เลยบอกว่าท่านจะเลือกทางอย่างนี้ เหรอเพียงแค่ เพราะสุนัขตัวเดียวแต่ท่านก่อนหน้านี้ท่านตั้งเป้าหมายมาว่าท่านจะมาขึ้นบนสวรรค์แต่ท่านมาล้มเลิกเพื่อเพียงว่า ไม่ให้เอาสุนัขเข้าไป ยุทธิธีระนะคะก็เลยตอบพระอินทร์ว่า ข้าเนี่ย ยังยึดถือความถูกต้องอยู่ ก็คือข้าทิ้งความถูกต้องไม่ได้ จากนั้นนะคะหมาตัวนี้นะคะก็ได้แปลงร่างค่ะมากลายเป็นธรรมเทพนะคะหรือเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมนั่นเองค่ะ หรือว่าเขานะก็คือบิดาของยุทธิธีระนั่นเอง เขานะ เทพเจ้าองค์นี้นะคะก็บอกว่า ข้าเนี่ยนับถือเจ้าในความเที่ยงธรรมของเจ้า แบบ ภูมิใจในตัวของยุทธิธีระนะคะ ยุทธิธีระนะคะก็ได้ขึ้นไปบนสวรรค์อย่างที่ได้ปรารถนาไว้นะคะก็เป็นอันจบ บับที่17นะคะก็คือ มหาปัสถานิกบับนะคะซึ่งเป็นบับแห่งการผจญภัย ซึ่งบับนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นบับที่ มีตอนที่สั้นที่สุดนะคะในมหาภารตะนะคะ และเรานะคะก็มีเกร็ดความรู้มาฝากค่ะเขาก็บอกว่าในสมัยก่อนนะคะอินเดียค่ะบอกว่ามานะคะคือความอัปมงคลค่ะถ้ามันตามใครไปเนี่ยก็คือคนนั้นนะคือ แน่ๆค่ะอัปมงคลแน่ๆแต่ ใน ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะเมื่อ อวตารในเนปาลนะคะม้าเนี่ยก็เลยกลับกลายเป็น สิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ ในตอนนั้นจนถึงณตอนนี้ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบแบบที่ 17 มหาภารตะนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ